ผลิตวัชรศิลป์ผู้แทนรศนัศฎรมทีรชื่อพรรคประชาชนอดีตพรรคเก้าไกลในฐานะกรรมธิการผู้ขอสงวนความเห็นท่า,านประธานครับผมเข้าใจดีว่ารัฐบาลน,นั้นได้เริ่มจัดสรรงบประมาณปี69ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตภาษีตอบโต้กับสหรัฐแต่สิ่งที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้และไม่สามารถเห็นด้วยได้ครับคือการที่คณะกรรมธิการงบประมาณซึ่งก็มีเสียงข้างมากมาจากตัวแทนรัฐบาลน,นั้นได้ทําน้อยเกินไปครับในการจัดลาดับความสําคัญงบประมาณปี69กกันใหม่เพื่อเตรียมรับมือ กับปัญหาเศรษฐกิจที่จะตามมาจากทั้งข้อตกลงกับสหรัฐและจากระเบียบโลกที่มีความไม่แน่นอนและจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนหากที่เห็นภาพครับเมื่อ5ปีที่แล้วครับกรรมธิการงบมาณปี64ครับได้มีการจัดงบใหม่ไปประมาณ31,000กว่าล้านบาทเพื่อเตรียมต่อกกรกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากโควิดแต่พอมาปีนี้ครับกรรมธิการงบมาณปี69ครับมีการจัดงบใหม่ไปเพียงแค่8 0 0 0ันกว่าล้านบาท เพื่อต่อก่อกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากกรณีภาษีตอบโต้ของสหรัฐตลอดการอภิปรายในสาวันข้างหน้านี้ครับผมเชื่อว่า,าท่านประธานนั้นจะได้ข้อสรุปเหมือนกับผมครับว่าสิ่งที่ประเทศเราขาดมากที่สุดไม่ใช่เรื่องของปริมาณของงบประมาณแต่คือประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณอย่างตรงจุดและอย่างขุมค่าไม่ว่าจะเปิดไปดูงบประมาณของกระทรวงไหนครับเราจะสามารถค้นพบงบประมาณบางส่วนที่เราสามารถปรับลดได้เพื่อโยกไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานที่หรูหราใหญ่หรือมีมากเกินจําเป็นไม่ว่าจะเป็นงบในการพัฒนาแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันที่ทําไปแล้วก็ไม่มีคนมาใช้หรือไม่ว่าจะเป็นงบอบรมสัมมนาที่อาจจะไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ตามว,ตวัตถุประสงค์ที่วางไว้แต่ในมาตรานี้ครับในภาพรวมครับผมจะขออนุญ,ญาตอภิปรายถึงปัญหาหนึ่งครับเกี่ยวกับระบบราชการและการจัดทํางบประมาณของประเทศเราที่ไปส่งผลให้งบประมาณของแทบทุกกระทรวงนั้น ถูกตั้งไว้สูงเกินจําเป็นนั่นก็คือปัญหาเรื่องของความซ้ําซ้อนในการจัดทํางบประมาณปัญหาเรื่องความซ้ําซ้อนที่ว่านี้ครับผมแบ่งออกเป็น3ด้านด้วยกันคือปัญหาแยกกันทําปัญหาแย่งกันทําและปัญหาย้ายออกไปทํามาดูที่ปัญหาที่1ครับหรือว่าปัญหาแยกกันทําซึ่งหมายถึงความซ้ําซ้อนในระดับของโครงการนั่นคือการที่เรามีโครงการที่อาจจะเป็นประโยชน์และคาบเกี่ยวกับภารกิจของหลายหน่วยงาน แต่หน่วยงานดังกล่าวครับกับเลือกที่จะต่างคนต่างทํามากกว่าร่วมกันทาตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดกับท่านประธานคือเรื่องของแพลตฟอร์มยกระดับทักษะแรงงานเมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับผมเคยได้รวบรวมและนามาอภิปรายในสภาแห่งนี้เพื่อชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่าประเทศเรานั้นได้มีการลงทุนไปนกับการพัฒนาแพลตฟอร์มเกี่ยวกับทักษะนั้นอย่างน้อย12แพลตฟอร์มจาก12หน่วยงานคาบเกี่ยวก5กระทรวงครับไม่ว่าจะเป็นครับแพลตฟอร์มไทยมุก ของกระทรวงอวไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม EWE ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหรือว่าแพลตฟอร์ม e CEA Online Academy ของ CEA เป็นต้นผ่านมาหนึ่งปีครับรัฐบาลก็ไม่ได้มีความพยายามในการจะรวบรวมแพลตฟอร์มเหล่านี้แต่กลับมีการเพิ่มแพลตฟอร์มขึ้นมาอีกอย่างน้อยหนึ่งแพลตฟอร์มอย่างเช่นครับแพลตฟอร์ม o f o r c e ของ d g a ซึ่งพอสอบถามไปแล้วก็ค้นพบว่าไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ที่แพลตฟอร์มเดิมนั้นไม่สามารถทาได้ ขยับมาที่งบประมาณ69กปีนี้ข้ประทานปัญหานี้ก็ยังคงอยู่ครับเพราะในมุมหนึ่งเราก็ยังคงมีหลายหน่วยงานครับที่ต่างขยันของบประมาณทําแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ๆ mm. ยกตัวอย่างเช่นครับสำนักงานปลัดอวและก็สปทครับ mm. ก็ต่างมีการของบปลุกพันหลักพันล้านนะครับเพื่อทำแพลตฟอร์มชื่อเดีวยวกันชื่อว่า Skill Credit portfolio mm. ในขณะที่แพลตฟอร์มเดิมครับที่มีอยู่แล้วก็ยังมีการของบพัฒนาต่อยอดไปอีก mm. ยกตัวอย่างเช่นไทยมูคครับปีนี้ก็มีการของบเข้ามา20ล้านบาท ปัญหาที่สองท่านประธานคือปัญหาที่ผมเรียกว่าปัญหาแย่งกันทําหรือความซ้ําซ้อนในระดับของภารกิจความหมายที่ว่านี้ครับคือการที่หลายหน่วยงานนั้นอาจจะมีการขีดเส้นและจัดวางภารกิจที่แตกต่างกันและไม่ไม่ซ้ําซ้อนกันอย่างชัดเจนแต่ในทางปฏิบัติครับเรากลับเห็นว่าหลายหน่วยงานนั้นมีการขยายภารกิจของตัวเองที่เสี่ยงจะไปซ้ําซ้อนกับภารกิจของหน่วยงานอื่นยกตัวอย่างครับท่านประธานในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ครับ แม้เรามี3ากรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศที่มีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือกรมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่รับผิดชอบเรื่องการเจรจาข้อตกลงใหม่กรมการค้าระหว่างประเทศที่รับผิดชอบเรื่องการอำนวยความสะดวกและกากำกับการค้าให้เป็นไปตามข้อตกลงและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่รับผิดชอบเรื่องการหาตลาดให้กับสินค้าแต่พอไปดูในเชิงปฏิบัติข้าราชกาเรากลับค้นพบว่า กรมการค้าระหว่างประเทศครับในปีนี้ก็ยังมีการตั้งงบประมาณ10-20ล้านบาทเพื่อประชาสัมพันธ์ข้าวอินทรีย์และมันสำปะหลังซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นภารกิจของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมากกว่าหรือตัวอย่างนะครับท่านประธานในกระทรวงท่องเที่ยวครับก็มีการแบ่งงานการชัดเจนในเชิงทฤษฎีครับว่าสำนักงานปรัดนั้นรับผิดชอบเรื่องแผนธุรการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะั้นรับผิดชอบในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ประเทศไทยในะคะ่ะที่กรมการท่องเที่ยวรับผิดชอบในการดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วแต่ในเชิงปฏิบัติครับเราก็เห็นว่ายังคงมีความซ้ําซ้อนกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นสำนักปลัดครับปีนี้ก็มีการตั้งงบประมาณประมาณ10ล้านบาทเพื่อมาจัดงานวิ่งให้กับนักท่องเที่ยวสเสียเองส่วนปัญหาสุดท้ายก็ประธานปัญหาที่3คือปัญหาที่ผมเรียกว่าปัญหาย้ายออกไปทาหรือความซ้ําซ้อนในระดับของหน่วยงาน นั่นคือการที่เรามีหลายหน่วยงานครับที่ถูกตั้งขึ้นมาด้วยภารกิจที่เสี่ยงจะซ้ําซ้อนกับหน่วยงานที่มีอยู่แล้วผมยกตัวอย่างเพียงตัวอย่างเดียวท่านประธานขาบเกี่ยวกับการทํางานของสํานักงานประหลัดของแต่ละกระทรวงรเราทราบกันดีครับว่าภารกิจสําคัญอย่างหนึ่งของสํานักงานประหลัดที่มีอยู่ในทุกกระทรวงนั้นคือเรื่องของแผนและนโยบายท่านประธานไม่ต้องเชื่อผมไม็ได้ครับถ้าท่านประธานเปิดเอกสารงบประมาณท่านประธานก็จะค้นพบครับว่าจากสํานักประหลัดทั้งหมด20แห่ง ีถึง18แห่งครับหรือ90%ที่มีการระบุว่าอย่างชัดเจนเรื่องการทําแผนและนโยบายอยู่ในตัวพันธกิจของหน่วยงานแต่ในความเป็นจริงกรรมธิบทานหลายกระทรวงครับกลับมีหน่วยงานอื่นระดับกรมที่ถูกตั้งแยกออกมาจากสํานักปลัดเพื่อรับมารับผิดชอบเรื่องของแผนและนโยบายเรามี4กระทรวงครับที่มีสํานักนโยบายและแผนตั้งแยกออกมาเป็นหน่วยงานระดับกรมเรามี3กระทรวงครับที่มีสํานักงานเศรษฐกิจและอีกหนึ่งกระทรวงที่มีสํานักกิจการ ซึ่งล้วนพูดถึงภารกิจและันรกิจเรื่องการจัดทําแผนและนโยบายเราก็มีอีก2กระทรวงครับที่มีหน่วยงานในรูปแบบสภาที่มารับผิดชอบเรื่องนโยบายเช่นกันแน่นอนครับผมต้องย้ํานะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าผลงานของหน่วยงานเหล่านี้ไม่มีความหมายไม่มีไม่มีประโยชน์หรือไม่มีความคุ้มค่าแน่นอนครับผมเข้าใจดีว่าการจะมาพิจารณาควบรวมหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนั้นต้องศึกษากันอย่างละเอียดรอบคอบและแน่นอนผมเข้าใจดีว่าการควบรวมหน่วยงานแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจํานวนงานและจํานวนคนจะลดลงเสมอไปแต่ผมมีความเชื่อครับว่าหากเรามีการศึกษาและพิจารณาควบรวมหน่วยงานที่มีภารกิจที่เสี่ยงจะซ้าซ้อนกันอย่างจริงจังเราจะทําให้โครงการและกิจกรรมของรัฐนั้นมีความสเปะสปะน้อยลงแต่ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทรัพยากรมากขึ้นและเราจะทําให้หน่วยงานของรัฐนั้นมีการผลิตแผนขึ้นหิ่งน้อยลงแต่ทํางานในทิศทางเดียวกันมากขึ้นดังนั้นครับท่บทานประธานกล่าวโดยสรุป หากเราไม่เริ่มต้นมาปรับปรุงเรื่องของการจัดทํางบประมาณโดยการลดความซ้ําซ้อนที่แทรกอยู่ในทุกระดับของระบบราชการประเทศเราครับเสี่ยงจะไม่เหลืองบประมาณเพียงคอในการแก้ไขปัญหาสําคัญสำคัญของพี่น้องประชาชนและเสี่ยงจะไม่มีความคล่องตัวมากพอในการรับมือกับวิกฤตและปัญหาใหม่ๆที่ถาโถมเข้ามาครับขอบคุณค <S <S ท่านประธาน